เนี่ยทิชชู่หนูเช็ดเองแล้ว
เอ้า โยนอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
น่ะเห็นไหม นิกดูที่เนี่ยอะมารยาทอย่างเงี้ยใช้ได้ไหม ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเราก็อยู่อย่าให้มีความสุขก็แล้วกันแม่ทำอะไรไม่ดีแม่ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน
ก็แม่พูดคือพี่เหนื่อยอ่ะหนูเรื่องช่วงนี้ก็ทำงานแบบเหนื่อยจะตายอยู่แล้วต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
บอกว่าถ่ายคลิปอยู่
ความในใจ เออถ่ายไปเลยความในใจเป็นอย่างนี้เลย
แล้วจะลงได้ยังไงนี่
ก็ไม่ต้องลงลงทำไมอะ
อาจมีคำที่ไม่สุภาพและไม่เหมาะสม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่าสองเดือนควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นิคุ นิคุ นิคุ
แม่ไม่ขัดเนอะวันนี้นะคะคุณนิกคุณาทิพย์ของเราได้ออกไปทำงานไปถ่ายหนังก็เลยทิ้งเราอยู่ด้วยกันสองคนใช่ไหมแม่
ใช่ เราก็เลยหาเรื่อง
ว่าจะแกล้งเขาสักหน่อยโดยการที่ ว่าจะแกล้ง
ทำไงดี
ทะเลาะกับแม่อีไม่เคยทะเลาะกับแม่ไม่เคยอะไรเลยใช่เอางั้นเลยแม่หนูจะแกล้งทะเลาะกับแม่ต่อหน้าพี่นิกเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันว่าแบบว่าเขากลับมาเนี่ย
เอางั้นเอางั้นเลยเหรอ แล้วแล้วแล้วแม่เคยทะเลาะกับใครไหมอ่ะ
<laughs> แม่ไม่เคยทะเลาะกับใครแม่ต้องบอกก่อนว่าแม่ไม่เคยทะเลาะกับใครเลยแต่เราจะทะเลาะกับแม่
อ่า
เรื่องอะไรดีวะแม่
นั่นน่ะสิ
<laughs> ทะเลาะ
ลองดูสิ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรดี อ่าเอาเป็นเรื่องนี้แล้วกัน เรื่องเก็บฉี่อุนจิไหม
เอาได้
แบบใช้ใช้ทิชชู่เปลืองอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
เอออะไรอะไรประมาณนี้ประมาณว่าแบบหนูใช้ทิชชู่เปลืองแล้วก็คุย
ทำก็ทำไม่เป็น
ทำก็ทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเออไออุนจิมันอยู่เนี่ย
นี่ไงคุณจีมันแอบอยู่นี่
<laughs> เดี๋ยวอุนจิมันแอบอยู่ดิโอเคค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูว่าใครจะโดน
ใช่ไหมแม่ว่าแม่ว่าใครจะโดน
อ่า เอ้าก็เราจะแกล้งใครล่ะ
แกล้งพี่นิกไง
แต่ก็แล้วใครจะโดนอ่ะ
อืมนั่นน่ะสิ
ก็ต้องมีนิกสิ
ก็ต้องพี่นิกโดน <laughs> ไม่หนูกลัวว่าเขาจะรู้ทันอีกไงประเด็นอะ
อ๋อ
หวังว่าเขาจะไม่รู้ทันอีกนะไปะ
เอาไปแม่ช่วย
แม่ช่วยแม่บอกแล้วว่าแม่ช่วยแม่ช่วยฟังเอาไว้นิกฟังเอาไว้แม่ช่วย
ช่วย
จิเป็นเพราะหนูนะเนี่ย เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเพราะหนูนะเพราะว่าหนูฉี่ไม่ถูกที่นะเข้าใจไหม
สลดบ้างไหมเนี่ยฮะเจ้าอุนจิ
<laughs> ตามอีกต่างหาก โอเคโอเคป้าแม่ไปตั้งกล้องกันดีกว่า
ไปไปหาที่ตั้งกล้องกัน
โดนแน่รู้สึกมีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ชนะยังไงก็ไม่รู้ รบกวนคนตัดใส่เอฟเฟกต์ผู้ชนะด้วยค่ะ ตั้งกล้องตรงไหนดีแม่
ก็ตั้งที่มันธรรมดาเลย
แม่หาแม่ช่วยหาเร็ว
ตั้งอย่างวางเอาไว้อย่างเงี้ยเหมือนกับไม่ได้ใช้อ่ะนี่คงไม่คิดหรอกว่าแม่จะมาเล่นด้วยอ่ะมาทะเลาะทะเลาะอะไรกันเพราะเขาแม่ไม่เคยทะเลาะกับใครอยู่แล้ว
มาปะหนูว่าตรงนี้แหละ <laughs> ตรงตรงตรงฉันเนี่ยแหละมันคงไม่รู้หรอก
ร่วมมือกัน
ร่วมมือกันแม่ช่วยด้วยไม่มีที่ไหน เอาละค่ะ แม่ว่า นี่ เอากล้องตั้งตรงนี้แหละแม่ตั้งตรงนี้นะ
อือฮึ
โอเคค่ะโดนไงนี่คู่แม่
จะให้แม่ทำยังไงมั่ง
แม่ก็แบบ อารมณ์ประมาณว่าแบบเนี่ย ทิชชู่ใช้เปลืองแม่บอกให้ทำนี้ก็ไม่ทำเอาทิชชู่มาให้แม่เช็ดเองนะคะไม่เป็นลูกทำอะไรอย่างนี้เออแม่พูดไปเลยหนูก็ นี่จินี่จะพูดอะไรให้ฟัง พ่อมึงอะโดนแล้วนะพ่อมึงโดนแล้วจิพ่อมึงโดนแล้วจิ มีแม่มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว เนี่ยทิชชู่
ฮะ
หนูเช็ดเองแล้ว
เอ้า โยนอย่างนี้เลยเหรอ
ก็หนูเช็ดแล้วแม่ หนูทำทุกอย่างสะอาดหมดแล้ว
ไม่เอาดิ
อืม
อะไรกัน
ก็เนี่ยเนี่ยโยนทิชชู่ให้แม่อย่างเงี้ยมันใช้ได้เหรอ ฮะ
อืม
เห็นแม่เป็นแม่หรือเปล่าโยนทิชชู่อย่างเงี้ย
แม่ก็ไม่ใช่แม่หนูอยู่แล้ววะ
แม่แค่
หนูพยายามทำแบบดีๆแล้วแม่ก็แบบไม่เข้าใจอ่ะ
อ่ะ
เอ้า
เอางั้นนิกนิกก็ต้องเลือกเอาเองแล้วนะนะถ้าเกิดอย่างเงี้ย แค่ว่า
ใจเย็นๆแม่
ไอ้จิมันฉี่ให้ไปเอากระดาษมาเช็ดดูดิก็ต่อหน้าขนาดนิกอยู่เนี่ยนิกก็เห็นเมื่อกี้นิกมานิกทันมองหรือเปล่าล่ะ
อ่าฮะ อืม ไม่ไม่ไม่เห็นอะไรเลยแม่ เมื่อ
เราเข้าข้างป่ะเนี่ย
ฮะ เขาข้างอะไร
เอ้าก็เนี่ยเขาโยนจากตรงนั้นน่ะมาเนี่ย
ไม่เห็นเลยเมื่อกี้เข้ามานี่ปิดประตูมองข้างนอกอยู่เมื่อกี้ตอนแรกไม่เห็น
หนูทำความสะอาดเองแล้วแม่บอก เช็ดก็เช็ดไม่สะอาด
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
คือหนูแบบ เช็ดสะอาดแล้วแต่แค่มันใช้ทิชชู่เปลืองแค่นั้นเอง
มันจะสะอาดได้ยังไงล่ะกระดาษทิชชู่อ่ะเช็ดฉี่มาอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเอาฉี่เช็ดพื้นอ่ะ
ๆอืม
แล้วแม่บอกเข้ามาอย่างเงี้ยแม่ผิดเหรอ
อืม
แล้วแล้วหนูผิดอะไรอ่ะหนูหนูทำเสร็จแล้ว
แม่ก็อยากแม่ก็อยากจะทำให้ให้เออฝึกให้เขาดีอ่ะให้ทำให้ถูกต้องอ่ะ
อืม
ก็หนูชอบแบบเนี้ยทำไง
ไม่ทิชชู่ปกติที่นี่เขาก็ใช้เช็ดอย่างนี้อยู่แล้วแม่นึกออกไหม
ก็ใช้ได้แม่ไม่ว่าอะไรก็อยากจะใช้ก็ใช้อย่างนั้น
แล้วมันไม่ได้เปลืองอะไรขนาดนั้นหรอกแม่
แต่มันเอาเปลืองไม่ต้องพูดถึงถ้าอย่างนั้นแต่มันเลอะเทอะ
อืม อืม
ทำไมไม่เอาผ้าพอพอเช็ดเสร็จแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดอีกทีสิ
อืม
ไม่งั้นพื้นมันก็เหนียวอย่างเงี้ยมันก็สกปรกไหม
ไม่แต่วันนี้ไปทำงานมามันไม่ไม่ควรจะต้องมีเรื่องอะไรเงี้ยคือทำงานช่วงนี้มันเหนื่อยมากแล้วไงแม่แล้วก่อนแม่มาหรืออะไรเงี้ย
แล้วแม่พูดแค่เนี้ย
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคือแบบมันโอเคอะแบบมันเหนื่อยแต่มันก็แบบกลับมามันก็ได้พักผ่อนไงแต่พอแม่มาแล้วเนี่ยมันเหนื่อยอะวันเนี้ย
อ้าว
นี่นิกไปทำงานมาทั้งวันใช่ก็
เป็นงั้นไปเนาะ ก็แม่มาแม่ก็เออมาเยี่ยมมาอะไรอย่างนั้น
คือเรื่องไม่เป็นเรื่องอะแม่แม่นึกออกไหมว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยเรื่องเนี้ยแค่เรื่องฉี่หมาแม่นึกออกไหม
หนูไม่เคยทะเลาะกับเด็กเพราะกระดาษทิชชู่เลยแม่
มันมีปัญหา
แค่เช็ดแบบเช็ดฉี่สุดท้ายมันก็สะอาดอยู่ดีอะไรเงี้ย แต่แม่ก็ทำให้มันเป็นเรื่องไง
ปกติก็ดูรักใคร่กันนะแล้วทำไมวันนี้เป็นอะไรอะอยู่ดีๆเหมือนผีเข้าเลยเป็นอะไรปะเนี่ย
ก็แม่บอกให้ไปเอาของมาสิ ผ้าปูมาทำไมไม่ไปเอาล่ะ
ได้หนูไปเอาให้ อืม
เห็นไหม นิกดูที่เนี่ยอะมารยาทอย่างเงี้ยใช้ได้ไหม
ก็โอเคนะแม่ บ้านก็อย่างเงี้ยแหละวัยรุ่นเขาก็อย่างเงี้ย ใครจะไปหัวโบราณเหมือนแบบบ้านเราอ่ะแม่นึกออกไหม เขาเลี้ยงแบบตะวันออกเขาเลี้ยงแบบตะวันตกอะไรเงี้ยเขาไม่ได้แบบเราอ่ะ
ไงก็โยนตั้งแต่ตรงนู้นมาสิ ถ้าอย่างนั้นน่ะ
อาจเป็นได้แม่
ให้หนูไปเก็บแล้วโยนใหม่ไหมแม่
ไปเลยไปเก็บไว้โยนใหม่เลย
ถ้าเกิดอย่างเงี้ย แม่ก็คงต้องสอนแม่เราด้วยละมั้ง
แม่ไปว่าแม่เขาไงก็ไม่ถูกหรอก
เอ้า
แม่ไม่ได้รู้จักแม่เขาเลย
ก็พูดก็พูดมาแบบนี้ทำไมล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะก็แม่เตือนแค่นี้แม่บอกแค่นี้
ไม่เหนื่อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ไม่ตอนนี้เหนื่อย ไม่โอเคเลย
ไม่รู้พี่ก็คุยกับแม่แล้วกัน
ทำแล้วก็ให้ถูก
พี่ก็คุยกับแม่เลยหนูแล้วแต่พี่หนูไม่รู้แล้วหนูไม่อยากคุยแล้วแค่นั้น
เบื่อ
นี่ที่ที่ลงมานั่งนี่คือแค่อยากมารับเฉยๆเห็นกลับบ้านมาแค่แค่อยากมารับเฉยๆไม่ได้อะไรเลย
ไม่คือพี่ อ่า ไม่แล้วแม่มาก็แบบเดือดร้อนนี่กี่งานเนี่ย
เอ้า
งั้นแม่กลับไปกลับไปบ้านก่อนได้ไหมแบบได้ไหมแม่
โอเคได้ได้แม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแม่ก็มีบ้านของแม่เหมือนกัน
อ่า มาแล้วเหนื่อยอย่างเงี้ย
ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเราก็อยู่อย่าให้มีความสุขก็แล้วกันแม่ทำอะไรไม่ดีแม่ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน
อ๋อ
เป็นไรหรอก
โชคดีนะแม่ขับรถดีๆเลยนะแม่ อะไร
ทำไมไปไล่แม่เขาอย่างนั้น
เอาทำไมอ่ะก็แม่พูดคือพี่เหนื่อยอ่ะหนูเรื่องช่วงนี้ก็ทำงานแบบเหนื่อยจะตายอยู่แล้วต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ฮะ
อะไร
ไล่แม่นี่คือควรทำงี้
ใช่ ทำไมอ่ะก็เหนื่อยไง
พี่เป็นคนแบบนี้เหรอ
ใช่ ทำไมเอาก็ทะเลาะกันเมื่อกี้ทะเลาะกันอยู่ไม่ใช่เหรอก็นี่ก็เข้าข้างแล้วไงทำไมอ่ะ เข้าข้างแล้วทำไมมันจะมีปัญหาอะไร แล้วหนูไปพูดจา
คือหนูไม่ได้อยากให้เข้าข้างหนูอยากให้พี่เป็นคน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปพูดจาไม่ดีกับแม่อย่างนั้นอ่ะ
ไม่แต่พี่ควรพูดจาดีกับแม่หรือเปล่า
เอาแต่หนูพูดไม่ดีพี่จะพูดดีทำไมอ่ะ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามดิวะ
นี่ไม่ตลกไม่ตลกเลยนะ
ทำไมอะหน้าเหมือนแจ๊สชวนชื่นไง อะไร
ไปเอาแม่กลับมา
เอาแม่กลับมาเลย
แอบ
อะไร
ถ่ายคลิป
ไม่ไม่ถ่ายคลิปอะไรไม่ไม่สนใจไม่อะไรหรอกถ่ายของถ่ายคลิปอะไรอ่ะ คืออยากพูดความในใจ
ไม่บอกว่าถ่ายคลิปอยู่
เออถ่ายไปเลยความในใจเป็นอย่างนี้เลย
แล้วจะลงได้ยังไงนี่
ก็ไม่ต้องลงลงทำไมอ่ะไม่พอใจก็เลิกเลิกไปเลย
ฮะ
ทำไมอ่ะ
แค่เรื่องแม่เลิก
ใช่ไม่แค่เรื่องแม่หรอก คำพูดอะไรหลายๆอย่างบางทีมันเยอะไปมันมากไปไง
แม่หรือหนู
ทั้งคู่ทั้งคู่
หนีออกไป
อย่าไปทำมันดิ
ไม่อ่ะพี่อ่ะนี่คือพี่บอกเลิกหนูเหรอ
ใช่
ถ้าหนูไม่พอใจนี่หนูต้องเลิกกับพี่เลยใช่ไหม
ใช่
พี่จะไม่ยอมปรับตัวเองเลยใช่ไหม
ไม่ปรับไม่ปรับ ขนาดแม่ยังสั่งพี่ไม่ได้หนูเป็นใครมาสั่งพี่อ่ะชวนยังหลีกภัยเลยมึงเป็นใครไม่หลีกกู อะไร
ไปตามแม่
ฮะ
ไปตามแม่กลับมา
ไปตามแม่ทำไม ตามเองดิ
ไม่ ไม่
อะไรอ่ะ
พี่บอกเลิกหนูเลยเหรอเนี่ย
ใช่หูหนวกไง
เฉลยหรือยัง
เฉลยแล้ว
เปล่า นี่จะเฉลยยัง
อะไรวะ
นี่จะเฉลยรดาหรือยัง
เฉลย
อ่าฮะ
เฉลยอะไรเหรอ เฉลยอะไรแม่อ้าวแล้วแม่มานั่งทำไมเนี่ย เอ้า เมื่อไหร่บอกไปแล้วแม่มานั่ง
รถสตาร์ทไม่ติด
ไม่ใช้ไดเกียวสิเราอะ อะไรฮะ
ฮะ
หนูคิดว่าคนอย่างพี่จะพูดกับแม่งั้นเหรอ ฮะโอ้
ก็ใช่ไงปกติพี่ไม่ได้พูดกับแม่งั้น
เขาเตรียมกันมา คนน่ะ
นี่จินี่จะพูดอะไรให้ฟังพ่อมึงอะโดนแล้วนะพ่อมึงโดนแล้วจิพ่อมึงโดนแล้ว พ่อโดนแล้วพ่อมึงโดนแล้ว พ่อโดนแล้ว
ก็แม่บอกให้ไปเอาของมาสิ
ได้หนูไปเอาให้
เนี้ย
บันไดขึ้นมาถึงนี่แล้วแม่ ไงลูกสะใภ้เป็นไงบ้าง
หนักกว่านี้สักหน่อย
ฮะ
มันแบบซอฟไปหน่อยนึง
กี่กันหนักแล้วนะ
หนักกว่านี้หน่อยนึง
แม่ ไม่แม่บอกแม่ช่วยหนู
ไม่คือเราคุยกันแล้วเนี่ยคือพี่ก็ว่าแม่ก็คงอยากรู้ไงคนเราอาจจะมีแบบถ้าเกิดทะเลาะกันจริงๆอ่ะดูซิว่าเขาจะเลือกใครระหว่างแบบแม่เขากับกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วก็จะดูว่าระดาจะเป็นคนยังไง
บ้านเรามีต้นมะพร้าวเหรอวะ ลูกมะพร้าวเราใส่หัวไง
ไปเอากล้องมาเลยเราตั้งกล้องไว้ตรงนั้นอะ
ไหนหากล้องไม่เจอเลยไหนวะ กล้องอยู่ไหนวะ
เออตรงนั้นแหละ
โอ้
อ๋ออันนี้
โอ้ จิโอหน่อยสิ
พี่รู้ไหมว่าตอนต้นคลิปหนูเปิดคลิปว่าอะไร
มึงคิดว่า
รบกวนคนตัดใส่เอฟเฟกต์ผู้ชนะด้วยค่ะ
แล้วหนูเป็นผู้ชนะไหมล่ะ หนูก็ชนะไงชนะในความแบบว่าแก้ไม่แค่สำเร็จให้ที่หนึ่งเลยคลิปนี้แพ้แล้วเหรอ แพ้แล้วเหรอ
ไม่ได้แพ้
เขาเรียกว่า
อย่างน้อยก็ชนะใจแม่
นี่ อะไรนะอะไรนะอะไรนะ อย่างไรก็ชนะใจไหมเอาละครับทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยยัง
ไม่ เราไม่เราไม่ปิดคลิปกับคุณด้วย
ไม่เลย เหรอ
อืม
ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรพูดนั่งเฉยๆอ่ะไปปิดเอง
เราต้องปิดคนเดียวนี่มันคลิปของเราเราเป็นคนถ่าย
ไปปิดเองไป
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
มันเป็นไบโพล่าปะวะช่องอะไรนะ
NICKKU Channel
ช่องอะไรนะ
NICKKU Channel
ช่องอะไรนะ
NICKKU Channel
ช่องอะไรนะ
หยุดยังอะ
ช่องอะไรนะ
NICKKU Channel
เหมือนใส่ถ่าน
โอเค
แล้วก็สับสวิตช์เอา
โอเคโอเค ช่องอะไรนะ
พอละ ใครเล่นด้วย
โอเคฮะใครชอบคลิปนี้หรือว่ายังไงอยากดูคลิปอะไรเม้นไว้ใต้คลิปนี้เลยเราทำคลิปนี้ทุกคนดูนะฮะคนตัดต่อของเรานะครับคุณโอ๊คเราจะขึ้นรูปไปให้ตรงนี้นะครับผมตัดตัดดีมากนะฮะวันนี้สุดยอดจริง
ฮะ ใครขโมยตัวนะอืม
เก่งเก่งจริงใครห้ามขโมยตัวนะฮะแล้วไอ้โอ๊คถ้าไปไหนความลับมึงกูรู้เยอะสมัยเรียนไอ้โอ๊ค
ไม่เป็นไรโอ๊คมาเอาเงินที่นี่นะ บอกความลับมาเยอะๆ
โอเคบ๊ายบาย ลูกมะพร้าวอะไรวะ